มีความจริงเพียงข้อเดียว ความจริงคือฉันรักเธอ
หล่อนะเนี่ย
อ้าวทุกคนเร่งมือเข้าเราต้องไปถึงงานก่อนหกโมงเย็นนะจ๊ะใครไม่ทันก็ไม่ต้องไป <laughs> เอาเร็วสิทันเร็วๆเข้าหนูเสร็จหรือยัง
นุชเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้สิถึงจะใช่นางเอกอ่ะหนูตามพี่มา นี่ของหนูต้องอันนี้เลย เดี๋ยวหนูเอาชุดนี้ไปเปลี่ยนนะจ๊ะคุณกิตให้พี่เตรียมไว้ให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไหนลองดูซิสวยไหมสวยนะ <laughs> น้องพิมพ์ ไหนพี่ขอดูต่อน่าจะพอดีอ่ะพี่ว่าเดี๋ยวหนูเอาชุดไปเปลี่ยนเลยดีกว่า โอ๊ยโอ๊ย
นี่ เธอจงใจแกล้งฉันใช่ไหม
ถ้าฉันคิดจะแกล้งคุณเนี่ยฉันคงใช้วิธีอื่น มุกนี้มันตื้นไป นางอิจฉาในหนังไทยเนี่ยเขาใช้กันบ่อยแล้วค่ะ
ฉันคงไม่โง่ทำชุดตัวเองพังจนไปงานไม่ได้หรอก พี่แต้มคะ พิมพ์ไม่มีชุดเปลี่ยนแล้วมีชุดให้พิมพ์เปลี่ยนไหมคะ
มีชุดเดียวละค่ะไม่มีชุดอื่นแล้ว
ยังไงพี่แต้มก็ต้องหาชุดให้พิมพ์เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพิมพ์จะเอาชุดนี้
เออคือแต่ว่า น้องพิมพ์เออ
เอามานี่
โอ๊ย
อย่างเธออะใส่ชุดไหนก็ได้ก็แค่นางเอกหน้าใหม่ไม่มีคนรู้จักด้วยซ้ำ
ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
มันชักจะมากเกินไปนะ
เขาคิดว่าเขาวิเศษมาจากไหนอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แต้ม นุชก็ไม่ใช่นางเอกดังอย่างที่เขาว่าจริงๆนุชใส่ชุดไหนก็ได้ค่ะ
นุช มันจะเอาชุดที่ไหนใส่แล้วเนี่ย ดูซิว่ามีชุดอื่นอีกเปล่า
ดีครับ ยิ้มนิดนึงครับ ครับ ดีครับ สวยครับ ครับผม นี่เป็นหนังเรื่องแรกของคุณกิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นหนังเรื่องแรกของลูกชายผมเองยังไงก็ฝากรบกวนพี่ๆน้องๆนักข่าวช่วยเขียนเชียร์ให้ด้วยนะครับ
อืมยินดีครับยินดีครับงั้นขอถ่ายรูปหมู่หน่อยนะครับ
<laughs> นะครับ อ๋อได้สิครับ ลิตามามาถ่ายรูปกับพ่อก่อน
ค่ะคุณพ่อ
ชิดหน่อยนะครับชิดหน่อยครับ สวยครับ ดีครับสวยครับ
คุณกิตครับผมขอรบกวนสักครู่ครับ
แป๊บนึงนะครับพ่อ
สวยครับ
แย่แล้วครับคุณกิต นี่ครับ นี่เป็น layout ของหนังสือพิมพ์ที่จะวางแผงพรุ่งนี้เช้าครับเพื่อนผมแอบมาเอามาให้ครับ
แฉนางเอกใหม่เกริกไกรภาพยนตร์ เป็นลูกสาวอดีตนางเอกดังอรวรรณ รัศมีกับชายชู้
หวังว่านักข่าวคงยังไม่มีใครรู้นะ
เว้นแต่นักข่าวฉบับเนี่ยครับเขาจะเปิดประเด็นพรุ่งนี้ผมว่าเขาต้องตามมาทำข่าวแน่ๆครับคุณกิต
เขาอยู่ไหน ผมจะไปคุยกับเขาเอง งานนี้จะให้ข่าวเฉพาะเรื่องหนังเท่านั้นเรื่องอื่นผมไม่ยอม
ได้ครับคุณกิต
แกอยู่สัมภาษณ์กับนักข่าวข้างล่างก่อนนะ
ได้ครับพ่อ
คุณกฤษนะ
ครับ
ท่านนี้ก่อนก็ได้นะคะบทเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
คุณกิตคะ พิมพ์ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะดูทุกคนให้ความสนใจเรื่องนี้มากมายเลยนะคะตั้งแต่พิมพ์เล่นหนังมาเป็นสิบสิบเรื่องเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะที่พิมพ์ตื่นเต้นขนาดนี้ค่ะ
ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
อย่าครับเดี๋ยวนักข่าวเข้าใจผิด
พิมพ์ไม่เห็นแคร์เลยเป็นข่าวกับคุณกิต
แต่ผมแคร์ครับถ้าเป็นข่าวกับคุณ
บอกมานะว่าคุณหายไปไหนมา
ผมบอกเลย ผมไปธุระมา
ธุระธุระอะไรอ่ะทำไมไม่เห็นบอกรุ่งเลยฮะรุ่งเป็นเมียคุณนะคุณจะเก็บไว้เป็นความลับทำไม
ผมไม่เห็นอยากจะรู้ทุกเรื่องของคุณเลย
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ
คุณพ่อ
ว่าไงลูก
คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
งั้นผมขอถ่ายรูปหมู่หน่อยนะครับ
อ๋อครับ
เชิญครับ คิดหน่อยนะครับ ดีครับ ยิ้มหน่อยนะครับ สวยครับสวยสวย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับ อ่าคุณกิตครับเชิญอันนี้สักครู่ครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เชิญครับ
งั้นขอถ่ายคลิปนะครับ
นี่ครับคุณกิตพี่ธีระหัวหน้าข่าวบันเทิงหนังสือพิมพ์เมืองไทยรายวันครับ
สวัสดีครับคุณธีระ
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมมีเวลาไม่มากนัก
ก็ดีครับ ผมก็ไม่อยากเสียเวลามากเหมือนกัน ผมรู้ว่าคุณกำลังจะเปิดโปงนุสลานางเอกใหม่ของผม
ผมทำตามหน้าที่ประเด็นไหนน่าสนใจผมก็มาลงข่าวจริงไหมครับ
แต่ถ้าข่าวที่คุณได้มามันเป็นความจริงผมคงไม่ว่าอะไรหรอกครับ แล้วคุณได้ข่าวนี้มาจากคำบอกเล่าของใครก็ไม่รู้ แล้วคุณจะเอามาลงข่าว แบบนี้มันถูกแล้วเหรอครับ จรรยาบรรณของคุณมันอยู่ตรงไหน
เด็กเมื่อวานซืนอย่างคุณจะไปดูเรื่องอะไร ผมเป็นนักข่าวมายี่สิบกว่าปีก่อนคุณเกิดด้วยซ้ำ ข่าวไหนขายได้ผมก็ต้องทำ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ใช่นักข่าวครับ นักข่าวที่ดีควรนำเสนอความจริงที่ตรวจสอบได้ให้ประชาชนได้รับรู้ ถ้าคุณเอาข่าวลือไปลง คุณก็ไม่ต่างไปจากผนังส้วมสาธารณะที่คุณจะใส่ร้ายป้ายสีใครก็ได้ ผมขอพูดกับคุณดีๆนะครับ ถ้าคุณจะข่าวนี้ไปลงผมไม่ว่า แต่ผมขอให้คุณตรวจสอบข่าวนี้ให้ดีซะก่อน ถ้าคุณไปลงมั่วๆให้คนอื่นเสียหาย ระวังไว้ก่อน ผมฟ้องคุณแน่
เฮ้ย
เอ่อน้องคะ
ครับ
นักข่าวหรือเปล่าคะ
ครับ
พี่มีข่าวใหญ่ให้ไปนำเสนอสนใจไหม
เดี๋ยวผมมาไปให้เจ้านายผมดูก่อนนะครับ
ว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับคุณกิต
ก็ดีกว่าปล่อยให้ข่าวนี้มันหลุดออกไป คนเสียหายคือนุสลานะ
แต่ผมว่าเรื่องข่าวๆแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอกนะครับ
ห้ามไม่ได้แต่นุสลาควรมีโอกาสได้พูดความจริงไม่ใช่โดนแฉอยู่ฝ่ายเดียว
คุณกฤษครับ ผมได้ข่าวว่านางเอกคนใหม่ของเกิดไกลภาพยนตร์ เป็นลูกสาวของอดีตนางเอกอรวรรณรัศมีที่เกิดกับคนอื่น ไม่ใช่คุณอิฐอัคราจริงไหมครับ
คุณไปเอาข่าวนี้มาจากไหนครับ
นี่ไงครับ
ข่าวลือครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้อ่านข้างใน คุณจะเห็นว่าไม่มีการระบุแหล่งที่มาและไม่มีใครให้สัมภาษณ์ยืนยัน เพราะฉะนั้นผมคงไม่จำเป็นต้องชี้แจงมาครับ
เรื่องน่าอายขนาดนั้น คุณกฤษเขาคงไม่อยากพูดถึงสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
ไว้รอถามเจ้าตัวเองดีกว่านะคะ เดี๋ยวก็คงมาถึงแล้วค่ะ
ไปจัดการตามแผน ครับ
มาเลยสัก
เฮ้ย
ฉันรู้นะ นายไม่ได้เป็นญาติกับลุงระวี แต่ฉันไม่รู้ว่านายกับเขาเนี่ยเป็นอะไรกันแน่
ผมจำเป็นต้องบอกคุณด้วย
ถึงไม่บอก มันก็คงไม่ยากหรอกที่จะสืบหาความจริง แต่ฉันอยากได้ยินจากปากของนายมากกว่า
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณกำลังหึงผมอยู่
อิด อิด นี่กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย รุ่งตามหาซะแทบแย่ คุยอะไรกันอยู่คะ
คุยเรื่องเก่าๆตามภาษาคนรู้จักกันนะ
เรื่องเก่าๆก็อย่าไปสนใจเลยค่ะ ไปคุยกับนักข่าวดีกว่านะคะนักข่าวรอสัมภาษณ์อยู่เต็มเลยค่ะนะคะไปค่ะ ไปเถอะค่ะ อิด
ผมกำลังจะเปลี่ยนฟิล์มครับคุณกิต แล้วใครก็ไม่รู้อ่ะเข้ามาทำร้ายผมอ่ะพอผมฟื้นขึ้นมาสภาพก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เอาไงดีครับคุณกิต
เอก ไปเอาฟิล์มที่ห้องตัดต่อมาแล้วเอาคนไปดูแลด้วย ผมไม่ไว้ใจใคร
ครับ ไปแดงไปกับพี่ครับ
พ่อครับ
มีแรงกฤษ
มีคนมาทำลายฟิล์มหนังของเราครับ
อะไรนะ มากไปแล้วนะนี่
สวัสดีคุณเกริก
เออถ้างั้น คุณขึ้นไปดูหนังก่อนไปเดี๋ยวผมตามไป ผมขอคุยธุระกับเสียตรงหน่อย
ถ้างั้นริตาขอเข้าไปในโรงหนังก่อนนะคะ ธุระของคุณพ่อดูท่าทางจะเครียด
<laughs> นี่ ผมดีใจด้วยนะ ที่ลูกชายของคุณมีผลงานออกมาให้ได้ดูกัน
ผมก็ ยังไม่ได้ดูหนังเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหน
อืม เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไปเรียนทำหนังมาจากเมืองนอกเมืองนา ผมว่ามันจะต้องมีอะไรใหม่ๆมาให้กับวงการหนังบ้านเรานะ หลานชาย ลุงเอาใจช่วยนะ <laughs>
ขอบคุณครับคุณลุง
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับคุณกิต ถ้าหนังของคุณกิตทำเงินได้เนี่ย ผมว่าผมจะสร้างหนังดีๆมาป้อนให้ตลาดสักเรื่องหนึ่ง
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีครับ ผู้ชมจะได้มีทางเลือกมากขึ้น ผมกลัวก็แต่ว่าจะมีคนบางคนใช้วิธีสกปรกทำลายคู่แข่งก็เท่านั้น
มันก็ช่วยไม่ได้นี่ครับ วงการเนี้ย ใครใหญ่ คนนั้นก็อยู่
ผมว่าเสีย ไปดูหนังได้แล้วครับหนังก็จะฉายแล้ว
หวังว่าจะไม่มีปัญหานะครับ แขกผู้มีเกียรติก็มากันตั้งเยอะแยะ ถ้าหนังฉายไม่ได้เนี่ย อายเขาแย่เลยนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน ไป
ใจเย็นไว้ลูก อย่าไปมีเรื่องกับคนพวกนี้เลย เราเลวสู้พวกเขาไม่ได้หรอก
ครับพ่อ
พี่ๆสื่อมวลชนคะฝากพระเอกนางเอกหน้าใหม่ในสังกัดเกิดไกลภาพยนตร์ด้วยนะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับนุสรารัศมีรุ่งโรจน์ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะคะที่ทางเรากำลังจะปั้นนะคะสนใจใครเชิญสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
คงเชียร์ไม่ขึ้นหรอกค่ะ เพราะกับทุกคนรู้ว่าว่าที่นางเอกคนใหม่เป็นลูกของอรวรรณรัศมี อดีตนางเอกคบชู้ จนผู้ชายทนอับอายไม่ไหวยกเลิกงานแต่งงานกลายเป็นข่าวฉาวโฉ่ทั่วทั้งประเทศ
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขอนักข่าวทำข่าวหน่อยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเห็นหน้าซื่อๆไม่น่าเป็นคนหลอกลวงเลยนะคะ
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขอนักข่าวทำข่าวหน่อยนะครับ
ถ้าคุณไม่รู้ความจริงอะไรอ่ะ ไม่ควรพูดให้ร้ายคนอื่นนะครับ เพราะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าคุณเป็นนางเอกขี้ฉา
ขอโทษนะคะ แต่ว่าเพื่อนคุณมีอะไรให้ฉันต้องอิจฉาบ้าง ฉันก็แค่เอาความจริงมาพูดพี่ๆนักข่าวจะได้รู้และไม่โดนหลอก ให้เชียร์คนที่มี background ไม่ดี นางเอกเนี่ยต้องเป็นทั้งนอกจอและในจอใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เอาใครที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ยอมแมวหลอกชาวบ้าน
แม่ของน้องนุสราคืออรวรรณรัศมีจริงเหรอคะ
อายเหรอคะที่แม่ต้องออกจากวงการและเป็นข่าวอะค่ะ
ทำไมไม่บอกความจริงตั้งแต่แรกครับ
ตกลงยังไงคะ
ช่วยตอบหน่อยนะคะ
เบื้องหลังไม่มีคุณพล
จริงเพียงข้อเดียวความจริงคือฉันรักเธอ